สวัสดีครับ ตัวนี้ก็ 300 กิโลต่อวันนะครับผม เป็นยูนิตใหญ่นะครับผม เหมาะสำหรับร้านค้าที่ขายปลีกนะครับผม บรรจุถุงขายนะครับผม 300 โลต่อวันนะครับผม เป็นงานบิวนะครับผม งานบิวใหม่ทั้งเครื่อง ยกทำสาวใหม่ทั้งตัวเลย ก็เช็คคอมใหม่ คอยล์ร้อนเช็คใหม่ แล้วก็เดินสายไฟก็เดินใหม่ แล้วก็ลูกยางเปลี่ยนใหม่ แล้วก็บล็อกเนี่ยเปลี่ยนเป็นเงินเรียบร้อยแล้ว ล้างภายในภายนอกก็เรียบร้อยครับผม ตัวนี้อยู่ที่ 300 กิโลต่อวันนะครับ เป็นยูนิตใหญ่นะครับผม ทานเหล้าได้ครับผม ทานเหล้าได้ ขายหน้าร้านได้ครับผม คุ้มค่ากับการลงทุนครับผม ถ้าเราเอาไปขายก็กิโลละ เราบรรจุถุงขายถุงละ 5 บาท 10 บาทนะครับผม ขายได้ฮะ 300 โล ถ้าเราขายตก เราบรรจุสักถุงละกิโล หรือถุงละโล ถุงละ 2 โลอ่ะขาย 10 บาท ก็ได้กิโล 5 บาท 3 5 15 วัน 1,500 ก็น่าจะอยู่ได้ครับผม ขายได้ ถ้าขายไม่หมดขายครึ่งนึงอ่ะ ไฟมันก็ผลิตครึ่งนึง ไม่กินไฟครับผม ต้นทุนการผลิตอยู่ที่กิโลละ 80 สตางค์ครับผม ประมาณนั้นไม่เกิน 120 สตางค์ ไม่เกินบาท 20 สตางค์ต่อ 1 กิโลต้นทุนรวมน้ำรวมไฟนะครับผม ท่านใดสนใจหรือว่ามีข้อสงสัยก็สอบถามได้นะครับผม ใต้คอมเมนต์หรือว่าโทรมาได้นะครับ 0830559565 ครับผมสมหวังนะครับ ครับผมยินดีครับปรึกษาครับผมทุกเรื่องทุกอาการนะครับผมรับซื้อรับซ่อมนะครับผม แต่ซื้อช่วงนี้คงจะน้อยหน่อยครับ แต่รับซ่อมอาจจะหนักหน่อยนะครับ ช่วงนี้ครับผม ขอบพระคุณมากครับผม